MITSUBISHI PAJERO SPORT ครับ เป็นตัว 2.4 GLS เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ติดตั้งแก๊ส LPG ใช้งานได้ 2 ระบบและเป็นเกียร์ธรรมดานะ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินแบ็กนะครับที่ช่อง YouTube ช่อง Chawalit Car เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามีรถครอบครัวราคาถูกไม่แพงคุ้มค่ามาเสนอให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Pajero Sport ครับเกียร์ธรรมดานะครับ บอกเลยว่าสวยประหยัดน่าใช้มากครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ขอประกาศก่อนเลยครับว่าทางเราเนี่ยรถบ้านคุณชวลิตประกาศนะครับ รับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์โทร 08115 ตัวแล้วก็ 31 ครับ หรือว่า 087 767 6767 ครับ โทรมาได้เลยครับ เรารับซื้อถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดที่สำคัญไม่กดราคานะครับรถผ่อนอยู่ก็สามารถขายได้ครับ และวันนี้หากใครมองหาเจ้า Pajero Sport คันนี้ครับ ห้ามพลาดเลยชมเลย ตัวนี้นะครับเป็นรถครอบครัวน่าใช้มาก เป็นเจ้า MITSUBISHI PAJERO SPORT ครับ เป็นตัว 2.4 GLS เกียร์ธรรมดานะครับ รถปี 2014 นะครับ ย้ำเลยครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ติดตั้งแก๊ส LPG ใช้งานได้ 2 ระบบและเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ย้ำนะเป็นเกียร์ธรรมดา ราคาบอกเลยว่าคุ้มมากไม่เกิน 300,000 บาทครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเลขไมล์ที่ 180,000 กิโลครับ เรารับประกันไมล์แท้ 180,000 กิโล รถครอบครัวครับ สีดำเดิมจากโรงงานครับ ถ่ายรอบคันเลย ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดเหล็กให้รอบคันนะครับ แหลกหลังคาสายแคมปิ้งห้ามพลาด ล้อแม็กยางใหม่ 4 วงครับ ที่สำคัญเรารับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมา และเรานะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ เรามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอน ใครสนใจนะครับ รีบมาซื้อไปเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาออกห้างป้ายแดงครับ แพงมากเกือบ 1 ล้านครับ คันนี้อยู่ที่ประมาณ 920,000 บาทครับ 920,000 บาท แต่วันนี้ครับเป็นมือ 2 เราขอขายคุณเพียงแค่ 295,000 บาทครับ 295,000 บาท ราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ ได้รถ SUV 7 ที่นั่ง และคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ธรรมดา ดูแลรักษาค่อนข้างง่าย และยังสามารถใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบครับ แก๊สและน้ำมันนะครับ ใครสนใจหารถครอบครัวใช้งานราคาถูกๆ คุณภาพดีๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์คุณมากๆครับผม 295,000 บาท ซื้อเงินสดไม่ต้องเสีย VAT ครับผม ซื้อไฟแนนซ์นะครับ จัดได้เต็มครับ สบายๆ ฟรีดาวน์ครับ และคันนี้ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ และยังสามารถผ่อนได้นาน 84 งวดเลยนะครับ ใครสนใจต้องการจับจองนะครับ รีบโทรมาเลยครับ 081 15 ตัวแล้วก็ 31 ครับ แต่ถ้าใครต้องการรูปเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอด Chawalit Car ได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีทีมงานคอยตอบให้นะครับ ต่อมาเรามาดูครับว่าภายใต้ฝาโปรงและออปชั่นภายในคันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเชิญชมได้เลยครับซอกในครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับผมแก้มด้านซ้ายสวยๆไหลมาที่คานด้านหน้าครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบ ด้านหน้ารถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับ ไปจบที่ซอกด้านในฝั่งขวาครับสวยๆและคันนี้นะครับมาพร้อมกับสปริงโช้คอัพครับผมไม่ต้องใช้มือเปิดเปิดฝาโช้คขึ้นได้เลยครับส่องกันเลยครับเลขไมล์คันนี้ 189,000 กิโลเรารับประกันไมล์แท้ พวงมาลัย power multi function นะครับผมตัวนี้หน้าจอเป็น Android เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่ให้นะครับ Air Manual ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาใช้งานง่ายดูแลง่ายครับ และคอนโซลด้านซ้ายนะครับเป็นแผงสีดำภายในต้องบอกเลยว่าสภาพเนี่ยประมาณ 90% ครับ ส่วนตัวเบาะครับเป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆนะครับริ้วรอยมีน้อยมากๆ และนี่นะครับผมระบบแก๊สนะครับเป็น LPG ของ Energy Reform นะครับประหยัดคุ้มค่าปลอดภัยครับ และต่อมาครับผมลองดูนี่เลยครับ ห้องโดยสารด้านหลังครับ ตัวนี้นะครับภายในสภาพใหม่มากๆ เบาะ 3 แถวตอน นั่งได้ 7 คนสบายๆเลยครับ และตรงนี้ครับผมบอดี้รอบนอกครับ ดูเลย เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบครับ รถไม่เคยเฉี่ยวชนมา และตัวนี้นะครับผมล้อแม็กยางใหม่ 4 วงครับ สภาพบอกเลยว่ากริบเลยนะคันนี้ แม็กสวยๆนะครับ ใครเป็นสายแคมปิ้งห้ามพลาดครับ และนี่ครับ rack หลังคามีมาให้ครบถ้วนครับ สามารถใส่ของวางจักรยานได้หมดเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ป้ายแดงประมาณ 900,000 กว่าบาท วันนี้เราขายคุณเพียงแค่ 295,000 บาทครับ ใครสนใจให้ไวนะคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเกียร์ธรรมดาติดตั้งแก๊ส LPG ใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ 295,000 บาทครับ ด้านท้ายต่อเลยนะครับ นี่ครับ ส่องเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงท้ายนะครับ ไม่เคยแกะหรือว่าถอดซ่อมแซมนะครับ ผมสวยๆเดิมจากโรงงานสันหลังซ้ายขวา รอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวเดิมหมดครับคันนี้ ด้านท้ายรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมา สุดท้ายครับห้องโดยสารภายในครับ มีแอร์หลังคาให้รอบคัน ภายในกว้างขวางสะอาดสะอ้านนั่งได้ 7 คนเบาะเบอะสามารถพับได้หมดเลยนะครับ คุ้มนะครับกับเจ้าปาเจโร่คันนี้นะครับผม MITSUBISHI PAJERO คันนี้นะครับ คุ้มเลย และนี่นะครับผมลองถ่ายดูห้องโดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับ ภายในครับกว้างขวางมาก ใครซื้อคันนี้ไปนะครับ ตอบโจทย์ทุกองค์ประกอบเลย สวยประหยัดน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาครับคันนี้ ภายในสะอาดกว้างขวางนั่งสบายราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับคันนี้คุ้มๆเลย สรุปครับกับเจ้าปาเจโร่คันนี้นะครับ รถปี 2014 นะครับ เป็นรุ่น 2.4 GLS เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์เบนซินติดตั้งแก๊ส LPG ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบประหยัดมาก ราคาออกห้างป้ายแดงครับประมาณ 920,000 บาท วันนี้เป็นมือ 2 เราขายคุณเพียงแค่ 295,000 บาทครับ 295 ราคานี้ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาท ใครสนใจต้องการจับจองครับ โทรมาเลย 081 15 ตัวแล้วก็ 31 ครับ แต่ถ้าใครต้องการรูปเพิ่มเติมสอบถาม location สามารถ add ไลน์เข้ามาที่ @Chawalit Car ได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีทีมงานคอยตอบให้นะครับผมนะ โอเคนะครับ คันนี้อย่าลืมสุดยอดรถครัวน่าใช้ปาเจโร่ครับ คันนี้เกียร์ธรรมดา 295,000 บาท ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ